เอามาสวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้นะจากร้าน GS Big Bike นะครับโอ้โห
ครับผมและผมครับสวัสดีครับผมนกจัดไปมือขวาของเฮียตี๋จัดให้
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวนี้อัพ
เมื่อกี้บอกให้ขับดีๆจะรีวิวเทพๆหน่อย
ก็เมื่อกี้คนเดินตัดหน้าปะโถแล้วดูดิเขายืนทำหน้าแบบ
ลื่นทราย
ลื่นทรายซะ
แอร์หลอกเป็นเหตุสังเกตได้
แต่
นะ
<laughs> ครับผม
ห่างหายไปนาน
ใช่
เกือบอาทิตย์
ไม่ได้รีวิวกันเลยอ่ะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่เฮียไม่อยู่เฮียไปติดภารกิจไปทำบุญ
ไปเที่ยว ทำบุญกฐิน นะที่สำนักสงฆ์
ใช่
กระบี่ ทำบุญเสร็จ สไลด์ออนนอนดึกทันที
นอนดึก
สไลด์ออน
โน่น
ไอเบนซ์
อีเบนไปจัดมาเท่าไหร่
ฮะ
ครึ่งแสนกว่า
โดนค่าซ่อมไป ครึ่งแสนกว่า
โอ้โห
ยางระเบิด3เส้น ไอ้ปั๊มอีโคเสีย
บอกแล้วอย่าเหยียบเยอะโอ้โหเล่นเหยียบซะแบบนั้น
โอ้ แล้วมาแบบ ดินแดงเลยอ่ะ
เนาะ
แบบว่ากึกเลยเนี่ยให้ดูภาพอ้าวดู
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ ก็เป็นได้
นะ อ้าววันนี้เรามาถึงเรื่องการรีวิวรถ
ใช่
นะที่อยู่ข้างหน้าผมนี้นะ ยังไม่หมดนะจริงๆ Z800 มี 5-6 คัน
ยังไม่หมดยังอยู่
แต่ว่าล้างอยู่
ล้างอยู่แล้วก็กำลังจะมาด้วย กำลังจะมาอีก
มีกำลังจะมาอีก นะที่อยู่ข้างหน้าผมนี้นะ ไล่ตั้งแต่คันแรก Triumph streettwin ปี 2016 สีเทา นะสภาพ นางฟ้า
นางฟ้า
นะ ภาษี 65 นะคันที่
ครับ
2 Suzuki GSX 7ครึ่งนะ
7 ครึ่ง 7 ครึ่ง
750 ปี 2016 สีน้ำเงินดำ
ครับ
นะท่อเดิม โอ้โหไปหาได้มาจากที่ไหนวะเนี่ย
โอ้เป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไงผมบอกแล้วเป็นไง
นะ Z800 ปี 2016 ตัว limited สีน้ำเงินดำตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น
ใช่
Z900 นะ
ครับผม
โอ้โหสภาพนี้เดี๋ยวก่อนปุ๊บไม่ให้ดูหรอก
<laughs> มีแอบสวยจริง
นะคันออกมาสีส้มนะ Z800 ปี 2014 นะสีส้มดำ แน
เป็นไง่ โอ้โห
ที่ไหนไม่มีที่นี่มี
ใช่มาเป็นฝูงผมบอกเลย
มาเป็นฝูง จริงๆอ่ะผมอยากทำคลิปรีวิวเป็นฝูงเลยนะ
ใช่เสียดายมาไม่พร้อมกันเนอะ
อดใจไม่ไหวอ่ะเพราะว่า นู่นยก โอ้โห
โอ้โห Z9 Z9 โอ้โหยกสายยกสายยก
ไอ้นี่ไง
อ่ะ
ลูกค้าเราออกไปเมื่อวานล่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่
<laughs> สายยก
<laughs> อ่ะคันสุดท้ายปี 15 Z800 นะสีขาวดำ ไล่กันที่คันแรกก่อน streettwin
เอา ไปดูกัน
นะ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งนิดหน่อยนะไม่ว่าจะเป็นชิวหน้า
ครับ
นะ crash bar นะ
สภาพก็
เบาะแต่ง กันรอยถัง
ครับ
สีถังเดิมโรงงาน ทะเบียนเอ้ย
เฮ้ย
นี่
ทะเบียนสวยอันน่า
ครับ 55ให้ไปด้วยนะ
55
ให้ไปด้วยนะ
ใช่
ยางใหม่ เครื่องใสๆโอ้โหไม่เท่าไหร่วะเนี่ยเฮ้ย
ใสครับ
33,000 สตาร์ทเลย
33,000
อะไร
มาต้องกำไหม
นะ แค่ท่อเดิมนะเสียงแม่งก็โหดอยู่แล้วเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว
เสียงมันแบบ
นะ สูบตั้งเขาเรียกว่าสูบตั้ง90องศานะเสียงมันจะออก
แล้วจะ
แนวแบบว่าหนักแน่นตึบตับตึบตับหน่อย
แล้วมันก็จะมีเสียงวีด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 
มีวีดเนี่ย
มี เนี่ย เอกลักษณ์ของไทอัมเขาอ่ะ
เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
วีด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 
ขนาดไทเกอร์เมื่อเช้าสตาร์ทยัง
วีดวีด
เหมือนรถติดเทอร์โบอ้าวคันต่อมา ซู7ครึ่งนะ GSX 750 ปี 2016 สีเงินดำ นะมาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งนิดหน่อยว่าจะเป็นปั๊มบนแบมโบ้แต่ว่า
ครับ
งานไม่ค่อยสวยนะ
งานไม่ค่อยสวย
ไม่ค่อยสวยแล้วดูซีดๆเก่าๆ นะ
แต่ก็ยังแท้อยู่อ่ะ
แล้วก็
<laughs> ยังแท้
มีไล่น็อตทอง
ครับ ไล่น็อตทอง
ท้ายสั้น
ทั้งลำเลย
เบาะแต่ง
น็อต
ยางใหม่
ไล่น็อตทั้งลำแล้วอ่ะ
โซ่สเตอร์โอ้โหใสขนาดนี้เอ๊ะ นะ ครอบถังคาร์บอน อ๋อมีสายเอิญ
สายเอิญ
นะ
ไฟเลี้ยวแต่งไฟเลี้ยวจะเป็นของ Racing Power ไฟเลี้ยวแต่งแล้ว
ไปเลี้ยวแต่งด้วย นะ ขอฟังเสียงหน่อย
ก็จะเงียบๆสตาร์ททีเดียวติดเลย
ดุดันไปเฮ้ย
โอ้โหตามมืออ่ะ
พอ
เขาเรียกแบบบิดตามมือปื๊ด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 
อ่ะ ล่ะ ลืมบอกราคาไป
ลืมบอกราคา
ไล่คันแรกก่อนนะ
ครับ
streettwin 229,000 บาท
229,000 บาท
GSX 7 ครึ่ง
ครับ
165,000 บาท
165,000 บาท
นะ
โอ้โห
ไม่ขาย
ฮะ
159,000 บาทพอ
159,000 บาทโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
เอาอะไรเยอะแยะ นะถือว่าเป็นราคาโปรไป
แป๊บเดียวนี่อ่าน
เดี๋ยวเขาจะบอกว่าเฮ้ยเฮียเริ่มดังแล้วทำไมราคาเริ่มแพง
มี
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ บางทีราคาคือเราซื้อมาเนี่ยมันตึง
คุณไปดูราคาตลาดนะปัจจุบันนะอย่างเนี้ย Z800 เนี่ยคันเนี้ยผมบอกเลยผมเปิด
ครับ
195,000 บาท แต่ก่อน 170,000 180,000 ซื้อได้ขายได้แต่ตรงนี้หาไปหาที่ไหน
ซื้อได้ มันไม่มีอ่ะ
นี่ไปแย่งพ่อค้าซื้อมาเขาจบกัน17
ใช่
9 18 10 18ผมจบสู้นู่นเลย18ปลายเลย นะบวกกำไรนิดหน่อยพอ
ใช่เอาแค่ค่าข้าวเหนียวลาบข้าวเหนียว
นะ ใครไม่ซื้อผมซื้ออุปกรณ์ตกแต่งชิวหน้า
ครับ
balance แฮนด์ นะค้ำแฮนด์นะ
ครับ
เครื่องใสๆกันล้มมีแล้ว slip-on ปลาย FC Project ทรงกลวยนะยางก็ใหม่ นะคอนตินะถังเดิมโรงงานกระจกปลายแฮนด์
สวยๆ เรียกว่าสวยอ่ะบอกเลย
นะ โดนสีก็ไอโดนไฟก็ยิงฉ่ำโซ่สเตอร์ได้ไม่ชนไม่ล้มอ่ะเฮ้ย
ไง ไม่มี
นะ
ครับผม
ไม่ก็ไม่เท่าไหร่นะคันนี้ 29,000
29,000ครับผม
service เรียบร้อย
service เรียบร้อยคันนี้
นะ รถมือเดียว
ครับ
หายห่วงแน่นอนเจ้าของคนเดียวคุณไม่ต้องไปกลัวว่ารถจะช้ำ
ใช่
ขอฟังเสียงหน่อย
โอ้โหเป็นไง
เฮ้ย
เสียงแม่งได้เว้ย เสียงแม่งแบบ
พอ คันนี้บอกราคาไปแล้วตั้งแต่ตอนแรก
อ่ะ
195,000 บาท
190,000
นะคันต่อมานะ ปี 14 ส้มดำ
ส้มดำ
อุปกรณ์ตกแต่งชิวหน้ามือเบรกมือคลัตช์กระจกปลายแฮนด์
ประกับโดมิโน
ประกับโดมิโนนะทั้งประกับทั้ง
จุดสวิกอ่ะ
ชุดสวิตช์
จุดสวิก
ครบชุดนะปลอกแฮนด์โดมิโน
ครับ
นะครอบคาร์บอนสีส้มเฮ้ย
ขาบอลส้มเป็นไงโอ้โหเรียกว่าเจ้าของเดิมนี่เน้นส้มจริงๆ
มาจากไหนวะเนี่ยคาร์บอนส้มอ่ะ
เป็นไง
นะโครงเคิงครอบเฟรมสีส้ม
ส้มหมด
อกล่างส้ม ท่อแต่ง slip-on
ครับ
นะ ยางใหม่อีกแล้ว
ใหม่อีกแล้วครับผม ไง เอาง่ายๆคันนี้เรียกว่าเน้นส้มดำจริง
กาดหม้อน้ำ ท่อใสๆไม่ชนไม่ล้มนะ
ๆครับ
นี่ เห็นแล้วแปลกตาว่าเฮ้ยท้ายสั้นแม่เหล็กพับได้
ดู <laughs> นี่ดูก็ใส่จาน
เอ๊ะ
ลองเป็นไง
นึกไว้นี่ ตอนแรกนึกไว้นี่ไอ จานข้าวหมาเฮ้ยไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ก็บังไม่เห็นไม่เห็นสเตอร์
อ๋อบังไม่เห็น
ไม่เห็นสเตอร์แบบโอ้
โอ้โหนี่มาเป็นฟีเซอร์เลยนะ
แนว
หรือว่ายังมีนิ้วดัชนีนะ
ใช่แนวคิดก็ดีนะแนวคิดก็ดีมาก
ดีไหม
เอาเนี่ย
ไม่เคยเห็น
ครับ
นะแต่ว่าถือเป็นของแต่ง นะ
คือเน้นโทนส้มดำอ่ะไม่หลับไม่นอนอ่ะ <laughs> หลับหลับตื่นตื่น เจ้าของอยู่นะ
อ้าวไม่นี่ฝาถังแต่ง
<laughs>
ไมล์ 28,000
ไม่ 28,000
ฟังเสียงหน่อย
โอ้เป็นไง
เฮ้ย เอา
โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะเล็กๆอย่างเงี้ย
พอ คันนี้เอาไป 165,000 บาท
165,000 บาท
ส้มดำ
ส้มดำปี 4
ส้มระแวง
แดงหลอน
แดงหลอน ไม่หลับไม่นอน
<laughs> เจ้าของอยู่ก็ไปต่อไปเอา
<laughs> นะเอาคันสุดท้าย
<laughs> ครับผม
นะ Z800 ปี 15 สีขาวดำ
ครับ
นะมาพร้อมกับตกแต่งนิดหน่อยนะไม่ว่าจะเป็นชิวหน้า
นิดเดียว
กระจกปลายแฮนด์ครอบกระปุกปั๊มกันล้มสีทอง
กันล้มทอง
นะแต่ลม ไอ้กาดว่าน้ำ
ครับ
สลิปออน
โอ้โหนี่
3 นิ้วปลายโยชิมุระ
โยชิมุระ
ยางได้ ไฟท้ายแต่ง ไอ้ท้ายสั้นแม่เหล็กพับได้โซ่สเตอร์ได้ นะ เครื่องก็โอเค
โอเคอยู่
นะฟังเสียงเลย
ครับ
คลิป10 นาทีกว่าแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้รอโอ้โหนานแล้วเนี่ยสิคลิป
ไม่เดี๋ยวโหลดนานอีกอะ
อ่ะเดี๋ยวรอดีกว่า
เดี๋ยวโหลดนานนะเอา เฮ้ยนิ่ม
<laughs> ทีเดียวติด
นิ่มนิ่ม เขาว่าสั้นเนี่ยจะลั่น
ใช่
ถ้ายาวใหญ่เนี่ยจะนุ่มๆ
โอ้ถ้ายาวใหญ่มันจะสาวเยอะ
สาว อ่ะเอา
<laughs> โอ้โหเป็นไง
ผมเนี่ยรู้เลยว่าเจ้าของเนี่ย ไม่ใช่สายซิ่ง
ไม่ใช่
เพราะอะไรรู้ไหมเขม่าค้างท่อเยอะ
เนี่ยเขม่าค้าง
นะ เขม่าค้างท่อเยอะ
คือแบบไม่รอบแม่งไม่ถึงอ่ะ เวลาบิดไม่ถึง
นะเอ้าราคาสำหรับคันนี้ปี15นะ
ปี15
ปี15นะ เอาไป 165,000 บาท
165,000 บาท
เอาเท่ากันเอาเท่ากัน
เอาเท่ากันเอาเท่ากัน
เอาเท่ากับปี14
เอาง่ายๆคือเท่ากันเลย
เท่ากัน
14กับ15
เท่ากันแล้วกัน นะ สนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
0628352742
สำหรับวันนี้ ไปก่อน